สวัสดีครับท่านผู้ชมครับประเด็นดังหลังข่าววันนี้เป็นตอนต่อเนื่องจากเมื่อวานผมคุยกับประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณชำนาญศรีสวัสดิ์วันนี้ท่านก็อยู่กับผมต่อครับสวัสดีครั้งครับคุณครับ
สวัสดีครับท่านสุภาพครับ
อุตสาหกรรมต่อเนื่องกับการท่องเที่ยวโรงแรมนั้นรู้อยู่แล้วโดนหนักแน่ พวกคนเหล่านี้เขาอยู่กันยังไงรถทัวร์ รถบัสรถทัวร์ท่องเที่ยวรถบัสรถเช่า เรือเช่า เขาอยู่กันยังไง
ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้ทุกคน นะค่าเท่ากันหมดตั้งแต่โรงแรมยันแม่ค้าแผงลอย นะครับในเมื่อนักท่องเที่ยวกลัวการเดินทางช่วงที่เรายังไม่มีวัคซีนเนี่ย
อืม อืม
นะครับทุกอย่างหยุดสนิทไปหมดตอนนี้ นะครับเหมือนบริษัทกันตัวผมเองยังไม่มีลูกค้าเลยปกติเนี่ยตอนเดือนพฤศจิกานะครับเดือนมกรา
อืม
ธันวาช่วงคาบตรงนั้นเริ่มคลึกครื้นแล้วนะฮะผมมาจากกระบี่ก็เริ่มมีแขกเยอะแยะพอสมควรแล้วโดยไทยเที่ยวไทยอาจจะไม่เติมเต็มนะครับเหมือนในอดีตแต่อย่างน้อยทุกคนเริ่มมีความหวังนะครับทีนี้ธุรกิจเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันถามว่าอยู่อย่างไร
อ่า อ่า อืม อยู่ยังไง
ตอนนี้
คือคนที่พอมีฐานะหน่อยก็พออยู่ได้แต่ว่าคนที่เขา
พออยู่ได้
หากินวันต่อวันเนี่ย ได้รายได้วันต่อวันวันนี้กินและวันต่อวันเนี่ยเขาอยู่กันยังไงที่ผ่านมา
คือวันนี้โด
เลิกกิจการ
ยส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่า <coughs> ไม่ว่ามัคคุเทศก์ที่เข้ามา
อ่าอ่า
กินในกรุงเทพนะครับไม่ว่าคนขับรถส่วนใหญ่บ้านจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับ พอช่วงนี้ตอนที่เขาล็อกดาวน์ก็ดีในอดีตนะครับหรือวันนี้ไม่มีลูกค้าก็ดีเขาก็กลับบ้านนะฮะไปเศรษฐกิจพอเพียงก่อน
อืม เออเออ
นะครับ บางคนอาจจะบางบริษัทนะครับก็มีเบี้ยเลี้ยงเล็กๆน้อยๆพอไม่ได้ผ่านทางชีวิตไปก่อนช่วยดูแลรถขัดรถนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ทุกคนยังมีความหวังว่าถ้าวัคซีนมา ทุกอย่างกลับเหมือนเดิมแน่ประเทศนี้เรามั่นใจกันอย่างนี้เพราะเราทำมานานแล้ว
อืมอืมอืม
นะครับธุรกิจนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับเรามั่นใจนะครับโดยเฉพาะประเทศนี้นะครับเป็นที่ประทับใจของเที่ยวทั่วโลก คนไทยนะครับช่วยเที่ยวไทยกันก่อนสิ่งที่สมาชิกผมเรียกร้องมาว่าทันทีที่โควิด หยุดได้ระดับหนึ่ง
อืม
นะครับวัคซีนอาจจะไม่หมดทุกคนเราก็สามารถกระตุ้นให้คนไทยช่วยออกไปท่องเที่ยวไทยเที่ยวช่วยชาตินะครับอย่างเช่น สมาคมรถทัวร์เนี่ยไว้มาทางผมว่าเป็นไปได้ไหมถ้ารัฐบาลได้ช่วย หลังจากวางแผนไว้ก่อนเลยตอนนี้คิดกันตอนนี้แต่พอสมมติว่าวางแผนไว้เดือนมีนานะครับเอาสักเดือนละ1,000
อ่า
บัตรไหมนะครับวิ่งไประหว่างจังหวัดก่อนไม่ต้องวิ่งไปไกลมากคือเที่ยวช่วยชาติแล้วถ้าให้อบต.เทศบาลนะครับ
เออเออเออ
อบจ.ต่างๆนะครับ เที่ยวกันระหว่างจังหวัดออกไปประชุม จังหวัดกระบี่ไปสุราษฎร์กรุงเทพไปประชุมที่ อยุธยาอย่างเงี้ยช่วยกันก่อนช่วงนี้เพราะว่าวันนี้คนที่แข็งแรงที่สุดครับคือคนทำงานของรัฐ
ครับ
นะครับภาคเอกชนเราต้องการให้รัฐ
อืม
subsidize หรือ government subsidize พวกเราไปก่อนสักระยะหนึ่งแค่นั้นเอง
เออเออเออ
นะครับฉะนั้นถ้าโรงเรียน ครูอาจารย์อสมอะไรต่างๆนะครับ
สัมมนาจัดสัมมนาไปจังหวัดโน้นไปจังหวัดนี้
ต่อมานะครับระหว่างจังหวัดพอนะไม่ต้องข้ามฟากไปถึงกระบี่หรือภูเก็ตนะครับเอาคนพังงาไปเที่ยวภูเก็ตเอาคนภูเก็ตมาเที่ยวพังงานะครับมาเชิงประชุมสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งตอนนั้นทำท่าจะได้ผลอยู่แล้วใช่ไหม
ได้ผลมาครับ
ไอ้ช่วงหลังกลางปีเป็นต้นมาเนี่ยนะก่อนจะถึงธันวาเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับถูกทางแล้วฮะถูกทางแล้ว
เกือบจะได้ผลอยู่แล้วไทยด้วยเที่ยวด้วยกันล่ะเที่ยวด้วยกันถูกทางไหม
ครับ เที่ยวด้วยกัน
มาทีหลัง
ก็ดีฮะก็ดีแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนท่านเพื่อทราบก็อาจจะมีแค่3อาชีพ
อ่า อ่าฮะอ่า
นะครับเราอยากเพิ่มอาชีพถ้าเที่ยวด้วยกันนั่นคือหนึ่งประเด็นที่เราอยากได้กับข้อ 2เนี่ยคนที่ยังแข็งแรงที่สุดคือคนทำงานในองค์กรของรัฐนะครับถ้ารัฐบาลประกาศเปรี้ยงเดียวนะครับอบจ.อบต.ทั่วไทยรัฐบาลครับนะครับเที่ยวช่วยชาติกันก่อน2เดือนนี้
อืม อ่า
กว่าโควิดจะหมด 100% ผมว่าจบฮะทุกคนเรียนตาอ้าปากได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
อืม
ข้อ2ครับวันนี้เครื่องมือที่ดีที่สุดผมคิดนะฮะ ว่าก็คือบริษัทนำเที่ยวบริษัทนำเที่ยวเนี่ยสมมติว่านำเที่ยวไป ขาย ท่านละ สัก 4,000 บาทเขากำไรไม่เกิน 10% ที่เหลือก็กระจายไปโรงแรมอยู่ดี
อ่าอ่า อ่าอ่า
ไปมัคคุเทศก์อยู่ดีร้านอาหารอยู่ดีและเราสามารถใช้เครื่องมือบอกต้องแวะชุมชนด้วยนะต้องกระจายรายได้ไม่ใช่กระจุกนะเราสั่งได้หมดนะครับถ้าเกิดแพ็กเกจทัวร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ยทุกอย่างจบ
อืม
นะครับคลึกครื้นทั่วประเทศทันทีนะครับรถบัสได้เพราะเรา
อืม
ประชากรหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแต่ละจังหวัดเยอะนะครับ แค่ move คนในจังหวัดหรือเที่ยวในจังหวัดก็ได้นะครับอย่ามีเงื่อนไขเยอะให้เที่ยวกันก่อนต้องผ่านบริษัทนำเที่ยวต้องไปกับรถทัวร์นะครับจบ
อืมอืม
ชุมชนก็ได้ตังตลาดก็เริ่มเปิดนะครับทุกอย่างมีความสุขนะครับผลไม้ขายได้
อืม แต่ต้องมีข้อแม้ว่าต้องไปกับรถทัวร์กับบริษัทนำเที่ยวนะ
ไปกับบริษัทนำเที่ยวซึ่งปกติถ้าคณะใหญ่รถทัวร์คณะเล็กรถตู้อะไรแบบนี้ครับหรือจะไปเที่ยวเองก็โอเคนะครับแต่ว่าโครงการนี้อยากจะเห็นว่าเที่ยวผ่านบริษัทนำเที่ยวบ้างนะครับท่านจะเห็นเลยนะครับและกะเกณฑ์ได้อย่างเช่น
อ่า อ่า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  ฮะ ฮะ
ขอรถบัสเดือนละ1,000 คันได้ไหมหลังจากนี้ เพื่อเยียวยากันไปก่อนปั๊บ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 เราก็กระจายทันทีทั่วประเทศ
อืม
นะครับทั่วประเทศเลยนะครับ
อืม
เดือนที่2ก็1,000 คันเดือนที่3 1,000 คันเดือน4 1,000 คัน first come first serve หมดแล้วหมดเลย
อืม
นะครับข้อ2เติมต่อนะครับถ้าเหตุการณ์ยังไม่ดีชวนครูเที่ยวกันหน่อยไหมเที่ยวสัมมนาอบรมไปบ้างหาความรู้ไปบ้าง
เออ
ทำได้หมดนะครับ เที่ยวช่วยชาตินี่คือเที่ยวช่วยชาติจริงๆจำ ที่พวกเราสภาเรานั่งคุยกับหลากหลายสักที่ไม่ว่าบริษัทรถทัวร์สปานะครับ ต่างๆ activity ต่างๆทั้งหมดพายคายักโน่นนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เรา set up ได้
แต่ว่าโรงแรมก็ดี สถานประกอบการให้เช่าทั้งหลายก็ดี จะต้องราคาที่ไม่ราคาที่ราชการรับได้นะ
ครับก็เป็นที่เข้าใจโรงแรมจะเข้าใจพวกนี้ดีนะครับแต่ผมก็อยากเติมอีกนิดนะครับท่านสุภาพว่า
คือ ครับ
เราต้องใช้โครงการแบบเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
นั่นหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าพอออกโครงการเสร็จเนี่ยทุกคนไปแต่บ้านผมกระบี่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูก
มัน
นะก็ต้องบอกว่ากระบี่เนี่ยไม่เกินสมมติ100
ต้องไปหลายๆที่
ล้าน ภูเก็ตอาจจะ weight ไปตามจำนวนห้องพักถ้าห้องพักจังหวัดไหนเยอะอาจจะให้งบประมาณก็เยอะหน่อยเพราะ base มาอยู่ตรงนั้นนะครับ ทีนี้เอาเหลือโควต้าแต่จังหวัดสกลนครก็ได้เอาใครไม่เที่ยวไม่ได้เนาะเนี่ยเขาจะ subsidize ไปเที่ยวสกลนครเพราะฉะนั้นความหมายผมครับท่านครับ
ใครควรจะมาเป็นเจ้าภาพมาบริหารจัดการเรื่องที่ท่านประธานว่า
อยากจะเห็น นะครับ ผม อ๋อแน่นอนฮะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับ สภาท่องเที่ยวและก็กระทรวงท่องเที่ยวมันมีหน้าที่กันโดยตรงอยู่แล้วแค่ตั้งกรรมการร่วมคิดทันทีวันนี้เราต้องคิดตามสิ่งที่ผู้ประกอบการพวกเราอยากได้
อืม
และท่านจะตอบโจทย์พวกเรา
อืมอืมอืม
และเราก็จะไม่ออกมาโวยวายเพราะเราคิดสิ่งที่เราอยากได้และตอบโจทย์ครับ
อันนี้หมายถึงว่า ให้โควิดเลยไปนิดนึงก่อนโควิดซาลงไปวัคซีนมา แล้ว
คือเรียนอย่างนี้ครับว่า
ระดมเรื่องนี้กันในขณะเดียวกันสักพักหนึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติมา ที่คุณชำนาญประเมินเนี่ย โอกาสจะฟื้นเนี่ย เมื่อไหร่
ผมมั่นใจว่าวันนี้ถ้าเราเติมไทยเที่ยวไทยไปก่อนที่คิดได้เรื่องคือไทยเที่ยวไทยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอวัคซีนมานะครับมันมี2ประเด็นนะครับท่านครับ
อืม ฮะ
ทั่วโลกก็เศรษฐกิจตกเหมือนกันนะครับ
แต่ไทยเที่ยวไทยตอนนี้มันก็เดินทางข้ามจังหวัดเขาก็ไม่อยากให้ไปโน่นไปนี่คนก็ไม่กล้าไป มันทำไง
แต่ผมวันนี้ยังไงก็แล้วแต่ถึงทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็เป็นอย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนตอนนี้ไม่ใช่จบลงแล้วค่อยๆนัดประชุมแล้วค่อยวางแผนไม่สมควร
วางแผนไว้ก่อน
วางแผนไว้ก่อนตอนนี้เราประกาศไปก่อนเราจะเริ่มรถบัสเดือนละ1,000 คัน วันที่1มีนา
อ่า
แพ็กเกจเที่ยวช่วยชาติเดือนหนึ่ง วันที่1มีนาแต่ถ้าเกิดโควิดมาเบาๆอีกเพิ่มอีกเราก็เลื่อนไปเมษาแต่คิดแผนเสร็จแล้วพร้อม
อ่า ครับ
ทำให้ทุกคนมีความหวังเขารอ อาจจะผมลากลับบ้านขับรถบัสอยู่เดี๋ยวกลับบ้านไปช่วย ที่บ้านก่อนปลูกข้าวปลูกผักก่อนแต่รู้แล้วเดือนหน้าเดี๋ยวโครงการเปิดมาทันทีทุกคนมีความหวังถ้าทุกคนมีความหวังเขาจะไม่สับสนในตัวเองเขารู้จะทำอะไรอนาคตจะเก็บรถไว้หรือจะไป ยืมหนี้ ยืมญาตินะครับเหมือนที่เราทำกันในธุรกิจนะของเรานะ
อืมอืม พวกที่ออกรถทัวร์เจ้าของรถทัวร์รถบัสรถตู้ทั้งหลายที่เขาผ่อนกันอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
พอไม่มีลูกค้าไม่มีรายได้
ครับ
เขาทำไง
คือวิธีการถามว่าใหม่ๆก็เดือดร้อนซึ่งกันและกันแต่ถามว่าถ้าผมเป็นเจ้าหนี้เนี่ยผมจะยึดรถทัวร์ท่านสุภาพมาทำอะไร
เออยึดไปทำอะไร
ดูแลเขาเก็บไว้ดีกว่า
เออ
วันฟ้าเปิดเดี๋ยวเขาคนทำรถทัวร์เดี๋ยวก็มีตังค์เขาก็ผ่อนนะครับไม่ไปไหนหรอกคนซื้อรถทัวร์เป็นเด็กดีโดยส่วนใหญ่
ยึดมารถก็พังไม่
รถก็พัง
เออ
ให้เขาดูแลดีกว่าเพราะยังเป็นเจ้าของอยู่แต่ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ว่า เขาทำร้ายรถ
อืม
หรือเขาขี้เกียจ หรือเขาติดยาไม่สนใจงานไม่ใช่มันเป็นวิกฤตทั้งโลกครับวันนี้เราเชื่อมั่นว่ารัฐบาลนะครับคือแข็งแรงที่สุดวันนี้เราอยากให้รัฐบาลช่วยเราไปก่อนเราไปคนหาเงินให้ประเทศ
อืมอืม อืม
ทุกคนก็พูดว่าเราคือเสาหลักธุรกิจท่องเที่ยวนะครับวันนี้เราก็ยังคงเป็นเสาหลักแต่วันนี้เราอ่อนแอไปหน่อย
ใช่ อืม
นะครับมันลากยาวเกินไปนะครับตั้งแต่มีนามาถึงปัจจุบันผมเข้าใจคนประกอบการท่องเที่ยวตรงนี้ดี นะครับทุกคนพูดกับผมทุกวันนะครับทุกคนเก่ง แต่ปัญหาโควิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับเราจะไม่มีแผนที่รองรับเขานะครับ
อืมอืม อืม
แต่ไม่เป็นไรครับผมมั่นใจว่า
อืม
นะครับเดี๋ยวก็ดีฮะเดี๋ยวก็ดีท่านเชื่อผมเลยครับ
ฮะ ครับทีนี้คุณชำนาญฮะมี วงการอีกวงการหนึ่งซึ่งเดือดร้อนกันมาก ผมเพิ่งเห็นข่าวเมื่อ 2-3 วัน ข่าวที่คุณทัศพล แบรเวลประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทไทยแอร์เอเชีย บอกว่าตอนนี้ flight บินบาง flight มี10คน บาง flight มี20คน แล้วมันจะอยู่กันได้ยังไง ฉะนั้นวันนี้จะขอคุยกับ คุณโจ ทัศพลหน่อยสวัสดีครับคุณโจครับ
ครับสวัสดีครับพี่สุภาพครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับคราวที่แล้วเนี่ยคุณโจประชุมเสร็จ เข้าพบนายกเสร็จก็มานั่งคุยกับผมอยู่ในรายการนี้ ว่า มีความหวังแล้วได้อธิบายให้นายกเข้าใจแล้ว กำลังจะเงินกำลังจะออกมาแล้ว จนป่านนี้ยังเหรอครับ
วันนั้นเป็นวันที่มีความหวังมากนะครับแล้วก็เราก็ไปกันทุกสายการบิน7สายการบินเลยนะครับ
ครับ ฮะ
ก็คิดว่าอีกเดือน2เดือนก็คงจะมีการเยียวยาเราน่าจะรอดแล้วอันนี้ก็ประมาณสัก
ฮะ
5-6 เดือนที่แล้ว
ครับ
พอมันข้ามปีขึ้นมาพวกเราก็คุยกันว่าคิดว่าก็คงจะไม่ได้แล้วแหละเพราะฉะนั้นต่อไปนี้พวกเราคงจะต้องช่วยเหลือตัวกันเองแล้วแหละนะครับ
ฮะ ฮะ ครับ แล้วทำไมถึงยังไม่ได้ คำถามคือทำไมยังไม่ได้ซึ่งวันนั้นเนี่ยฟังจากคุณโจก็ดูเหมือนว่านายกเข้าใจแล้ว
อันนี้ <laughs>
พร้อมจะสั่งการให้ปล่อยเงินแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เอาจริงๆผมก็ไม่ทราบในรายละเอียดลึกๆนะครับเพราะว่า ทางเราเองเนี่ยพอ รัฐมนตรี กระทรวงการคลังท่านมาใหม่ท่านอาคมเนี่ยเราก็เข้าไปพบแล้วนะครับแล้วก็ได้ยื่นหนังสือหาท่านอีกทีหนึ่งท่านก็บอกว่าจะช่วยดูให้จริงๆเราก็พบหมดทุกคนแล้วแหละครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการ
ครับ
ดูแลฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสรุปกันบอกว่าเฮ้ยเราคงรอไม่ไหวแล้วนะครับเราคงจะต้องช่วยตัวเองแล้วแหละ
ครับ
ฉะนั้นที่ผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อ
ฮะ
2-3 วันที่แล้วเนี่ย
ครับ
อาจจะมีข้อ อะไรอะฟังดูแล้วอาจจะเหมือนว่าเฮ้ยสายการบินจะเจ๊งแล้วผมต้องบอกทางท่านผู้ฟังท่านผู้ชมแล้วก็ทางคุณสุภาพว่าเราสายการบินทางแอร์เอเชียเราไม่ได้เจ๊งนะครับเพียงแต่บอกว่าเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะอยู่ได้ถึงประมาณเดือนมีนาคมเพราะว่า โควิดรอบ2มาเนี่ยเงินสดที่เรามีอยู่ในเดือนมกราเนี่ยคือเดือนนี้เนี่ยมันไหลออกไปเยอะมากเพราะว่า
ครับ
เราไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้แต่ ผมเองก็เนี่ยตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการที่จะหา ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้หรือว่ามีการเพิ่มทุนอยู่ซึ่งคิดว่าภายในเดือนมีนาคมนี้เราคงจะได้ มีเงิน หมุนเวียนใหม่เข้ามานะครับซึ่งทำให้เราสามารถที่จะ ยืนอยู่ในธุรกิจนี้ต่อไปได้เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ เห็นโพสต์อยู่ในโซเชียลบอกว่าไม่กล้าซื้อตั๋วแอร์เอเชียแล้วเพราะว่าใกล้จะเจ๊งแล้วไม่ต้องห่วงนะครับเรายังอยู่คู่ประเทศไทยไปจนอีกนานแสนนานครับ
ครับทีนี้ไอ้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำซอฟท์โลนเนี่ยผมจำได้ว่าตอนแรกเนี่ย จะมีวงเงินตั้ง 24,000 ล้าน แล้วตอนหลังเนี่ยลดลงมาเหลือ
ครับ
14,000
ถูกต้องครับ
แล้วจะ ที่ลดเนี่ยทำไมเขาลดฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราขอไปเนี่ยนะครับเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการดำเนินงานแล้วก็เป็นเงินเดือนนะครับโดยส่วนใหญ่คือ7สายการบินรวมกันเนี่ยออกมาที่ 24,000 ล้านนั่นคือจดหมายฉบับแรกที่เรายื่นไปที่
ครับ
กระทรวงการคลังนะครับแล้วก็วันที่เข้าพบกับท่านนายกเนี่ยก็คือจำนวนนี้ แต่เราเห็นว่าเอ๊ะเราก็ยังไม่ได้สักทีนึงเราก็เลยคุยกันในสายการบินบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้รัฐบาลอาจจะเดือดร้อนเพราะว่าต้องมีหลายส่วนภาคส่วนที่ต้องเยียวยาเรามาช่วยรัฐบาลกันดีกว่าไหมว่าเอ๊ะที่มันจำเป็นจริงๆเลยคืออะไร
ฮะ
เราก็คุยกันใน7สายการบินเราก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเป็นเงินเดือนก่อนแล้วกัน เราก็เลยลดลงมาเหลือเฉพาะเป็นเงินเดือนอย่างเดียวซึ่งตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วจนถึงธันวาปี ที่แล้วนะครับจนถึงธันวาปีนี้ก็เป็นเงินออกมาประมาณสัก 14,000 ล้านในส่วนอื่นที่เป็นค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยพอเราเริ่มได้บินแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะพอที่จะมีตังค์เข้ามาใช้จ่ายได้นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็เลยขอไปเฉพาะเงินเดือนก็เลยลดลงมานะครับ
อ๋อ ผมถามอย่างนี้ ตอนเนี้ย เขาบอกว่าไฟล์หนึ่งประมาณ10 คน 20 คนสมมุติจากกรุงเทพไปภูเก็ต จากกรุงเทพไปภูเก็ตเนี่ยมีผู้โดยสารเพียง20คน flight นั้นเนี่ยขาดทุนเท่าไหร่
โอ้โหเราคงบอกตัวเลขเป็นแบบนี้คงลำบากนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเช่นภูเก็ตเนี่ยวันนี้เราบินอยู่หลายเที่ยวบินอาจจะมี
ครับ
5-6 เที่ยวบินเนี่ยแต่พอผู้โดยสารเหลือน้อยเนี่ยอันนี้ผมก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้โดยสารจริงๆว่าบางทีเราอาจจะต้องรวม flight อาจจะลดเหลือ 2-3 flight ซึ่งก็เกิดความลำบากกับท่านผู้โดยสารแต่ถ้าเกิดเราบินทุกเที่ยวบินละไม่ว่าจะ20
อ่าฮะ
30 หรือ50คนเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบกรับต้นทุนได้นะครับอันนี้ก็ขอความเข้าใจแต่ถ้าถามว่าขาดทุนไหมช่วงนี้เนี่ยผมว่าทุกเที่ยวบินคงขาดทุนแหละครับเพราะว่าการเดินทางตอนนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเดินทางกันด้วยความสะดวกและบางครั้งก็ต้องมีใบข้ามจังหวัดด้วยนะครับ
อืมอืมความหวังของวงการบินตอนนี้ก็หนึ่งรอวัคซีน กว่าวัคซีนจะมา 2-3 เดือนที่เหลือเนี่ย ทำไงฮะคุณโจ
2-3 เดือนที่เหลือคืออย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้เราก็คงต้องช่วยตัวเองนะครับทุกสายการบินเองในส่วนของแอร์เอเชียเองเนี่ยตอนนี้ผมก็ ยังไม่กล้าที่จะบอกเต็มที่นะครับเพราะว่ายังไม่ลงนามปากกาแต่คิดว่าเราสามารถที่จะมีเงินเข้ามาหล่อเลี้ยงบริษัทได้ภายในเดือน2 เดือนนี้ซึ่งสามารถทำให้เดินต่อไปได้อาจจะเป็นเงินกู้หรือว่าจะเป็นพันธมิตรเข้ามาใหม่ในการเพิ่มทุนอันนี้ขอไว้ให้สรุปอีกทีหนึ่งแล้วจะแจ้งให้ทาง
ครับ
คุณภาพทราบอีกทีหนึ่งครับ
ครับครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะยืนยันกับ ผู้โดยสารของไทยแอร์เอเชียคือบริษัทยังเดินหน้าได้ไม่ต้องเป็นห่วงยังแข็งแรงอยู่
ไม่ต้องเป็นห่วงถูกต้องครับยังแข็งแรงอยู่
แต่ว่าจำเป็นต้องรวม flight
ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดการเดินทางมีการผ่อนปลนมากขึ้นนะครับโควิดรอบ2ซาลงไปแล้วแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ใบเดินทางข้ามจังหวัดแล้วเนี่ยผมว่าตรงนั้นเนี่ยเราก็คงสามารถที่จะกลับมาให้บริการเต็มที่ได้เหมือนเดิมครับ
ครับตอนนี้ flight ไปเดินทางจากกรุงเทพไปกลับไปจังหวัดไหนที่ผู้โดยสารยังดีที่สุดอยู่ครับ
ที่ยัง พอได้อยู่ตอนนี้ก็ครับก็น่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายนะครับ น่านนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทางภาคใต้ที่ลงไปนี่ก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยลงภาคใต้เป็นการไปท่องเที่ยว
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางการเรื่องของการท่องเที่ยวน่าจะหยุดชะงักไปสักครู่หนึ่งเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านที่ไปนั่งชิลๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนนี้ไม่สามารถที่จะไปนั่งได้นะครับร้านอาหารก็ปิด 3 ทุ่มนะครับก็เลยทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้ตามความต้องการของเขา
ครับ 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 ครับ
การเดินทางก็เลยหยุดชะงักช่วงนี้นะครับ
ครับในวงการ low cost ตอนนี้ ยังจ่ายเงินเดือนเต็มอยู่ใช่ไหมครับ
จริงๆแต่ละสายการบินเนี่ยก็มีมาตรการต่างนะครับมีมาตรการหลายๆมาตรการนะครับแต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีสายการบินไหนจ่ายเงินเดือนเต็มแม้กระทั่งทางแอร์เอเชียเองเนี่ยเราก็มีการ ลดเงินเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็น 30% บ้างลดไป
ครับ
50% บ้างหรือถ้าไม่ได้มาทำงานเลยเนี่ยเราก็จ่ายอยู่
ครับ
25% ก็มีนะครับแล้วแต่ตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับ
ครับ ครับตัวประธานเองลดเงินเดือนตัวเองไปเท่าไหร่ครับ
75% ครับ
75% เอาล่ะขอให้กำลังใจนะตกลงว่า คำตอบที่จะได้ซอฟต์โลน 14,000 ล้านตอนนี้ยังอยู่ในสายลม ไม่มีคำตอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าจะได้เมื่อไหร่
ครับ
ได้ครับขอบคุณนะคุณโจครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณสุภาพท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณทัศพลแบโรเวนครับประธานกรรมการกรมบริษัทไทยเอเชียคุณชำนาญดู หนักนะสายการบินเนี่ย
ครับมันก็ต่อเนื่องกันหมดนะฮะมันอย่างเช่นก็พูดไปภาคใต้เนี่ย
ก็
นะครับเลิกคิดเพราะฉะนั้นโรงแรมเอ่ยนะครับร้านอาหารเอ่ยก็เหมือนที่คุณโจก็ได้พูดถึงนี่แหละครับ มันเงียบไปหมดนะครับ
ครับ เมื่อถึงทีนี้มาถึง กลับมาอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ผมติดใจว่า บริษัทที่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนำเที่ยวการท่องเที่ยวเนี่ยคือธุรกิจที่หาเงินเข้าประเทศนะ
ครับ
ถ้าดูรายละเอียดแต่ละจังหวัด ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยว แล้วเอาเงิน มาใช้มาจ่ายในรูปแบบต่างๆสารพัดสารพันโอ้โหจังหวัดหนึ่งเป็นแสนล้านนะ
ใช่ครับ
และพอถึงปั๊บ สถานการณ์เป็นอย่างนี้ก็มีคนมาพูดกับผมว่า สิ่งที่เขาเคย ทำคุณูปการให้ประเทศ เป็นอาชีพที่เอาเงินเอานักฝรั่งเอานักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเอาเงินเข้ามาประเทศเข้ามาใช้มาจ่ายเศรษฐกิจหมุนเวียน วันหนึ่งพอเขาตกระกำลำบาก เขาก็บอกเขามีสิทธิ์ที่จะมาทวงถาม ว่ารัฐจะช่วยเขาอย่างไง แม้กระทั่งเขามีข้อเสนอนี้นะ ว่าการปล่อยซอฟต์โลน เงินกู้เนี่ย ถึงแม้ว่าอาจถึงจุดหนึ่งอาจจะมีดอกเบี้ยอาจจะมีหนี้ศูนย์บ้าง NPL แต่ว่าถ้ารัฐทำใจว่าก็คนเหล่านี้ เขาเคยทำธุรกิจเอาเงินเข้าประเทศทำใจซะในระดับหนึ่ง ว่าถ้าเกิดหนี้ศูนย์ ก็ให้ทำใจ ว่าเอาละในวงการท่องเที่ยวที่ก็กู้ไปเกิดหนี้ศูนย์สักจำนวนหนึ่งจะเท่าไหร่ละจะสักหมื่นล้านหนึ่งเป็นหนี้ศูนย์ แต่แลกกับการที่เขา ได้ทำมาหากินเอาเงินเข้าประเทศมา ที่เขาเสนออย่างนี้เพื่อ ให้รัฐบาลเวลาสั่งการไปยังธนาคารว่าอย่าไปตึงเครียดมากนัก ผ่อนผันอนุโลมเขาเพื่อให้เขาได้อยู่ได้อ้าวท่านประธานว่าอย่างไงนี่มีคนมาเสนอกับผมนะ
ผมว่าผมเห็นด้วยนะครับอย่างน้อยผมก็เป็น คนหนึ่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมบริการ
เออ
นะครับวันนี้เราเดือดร้อนจริงๆนะครับหลายคนไปไม่เป็นจริงๆนะครับถ้าได้ช่วยเยียวยาหรือช่วยเราตรงนี้ไว้เนี่ย เราพร้อมที่ฮึดนะฮะกลับมาช่วยประเทศชาติอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเวท
อืม
7% ภาษีต่างๆเราก็จ่ายได้ปกตินะครับแล้วเรียนอีกข้อหนึ่งนะครับว่า มันมีคนสองแบบที่ผมพูดแล้วนะครับในรายการตอนต้นว่า
ครับ
บางคนเนี่ย อาชีพเขาเหมือนมัคคุเทศก์อย่างเงี้ยนะครับเหมือนพนักงานขายทัวร์ในบริษัทอย่างเงี้ยนะครับเขาอาจจะไม่มีเงินเดือนสะพัดที่ชัดเจนแต่เหมือนในอดีตถ้าผมมองเรื่องว่า แยกคนเหล่านี้ออกไปนะครับ อย่างเช่นเหมือนกองทุนหมู่บ้านในอดีต
อืมอืม
นะครับในยุคบางรัฐบาลนะครับถ้าตรงนี้เราคุยเรื่องกองทุนฟื้นฟูการท่องเที่ยว
ครับ เออเออเออ
นะครับเอาสมมติว่าเอาหมู่บ้านละล้าน
ครับ
<laughs> นะครับให้เขาไปดูกันเองปล่อยกันเองเนี่ย
ครับ
นะครับ ผมว่าในประเทศนี้ก็ไม่เกิน สัก 7-8 พันอ๋อ 10,000 หมู่บ้านมาสูงสุดแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
นะครับก็ไม่เกินหมื่นล้านทุกคนที่ voice ว่าฉันไม่ได้รับซอฟต์โลนฉันไม่ได้รับเยียวยาจบทันที
อืม กองทุนฟื้นฟูการท่องเที่ยวเนี่ย ผมได้ยินว่ารัฐมนตรี การท่องเที่ยวท่านก็ผลักดันอยู่นะ
ครับ ท่านผลักดันอยู่ท่านผลักดันอยู่
ผลักดันอยู่นะถ้าได้กองทุนนี้มารูปแบบที่จะเอากองทุนไปช่วยเหลือหมายถึงว่า แทนที่จะไปกู้ก็มาที่กองทุน แล้วก็มีหลักเกณฑ์มีเงื่อนไขใครจะกู้ได้เท่าไหร่
ครับ
เสียดอกเท่าไหร่มีหลักประกันยังไงอันนี้ใครจะเป็นผู้บริหารจัดการ
คือเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องเหล่านี้ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องคุยเรื่อง <coughs> อาจจะโดยคณะกรรมการรัฐเอกชนหรือบางอย่างผมไม่สามารถไปชี้นำได้
อ่าฮะ
นะครับแต่ผมสะท้อนให้รัฐฟังได้เรามันมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจที่ยังพอหายใจได้อยู่
อ่าอ่า
กับอีกกลุ่มหนึ่งคนตกงานโดยเฉพาะพนักงานเนี่ยที่ไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยนะครับเขาต้องการกู้แค่
ครับ ฮะ
30,000 50,000 แสนหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ากู้โดยผ่านแบงก์มันต้องแน่นอนละต้องดู statement ต้องดูว่า NPL หรือเปล่าต้องดูว่าคุณบูโรเป็นยังไงนะเราจะว่าแบงก์ทำไมคุณต้องเช็คมันเป็น
ใช่ใช่
standard ทั่วโลก
ครับ
นะครับผมไม่ว่าแบงก์นะครับ แต่เราอาจจะแบ่งเป็นกองทุนฟื้นฟูสำหรับ รายย่อยอย่างเงี้ย
เออเออเออ
นะครับเหมือนกองทุนหมู่บ้านถ้าเปรียบเทียบในอดีตเนี่ย
คืออย่างน้อยก็จะเป็นเหมือนสายน้ำเกลือ
ใช่ครับ
ท่อออกซิเจน
ใช่ครับ
ที่กำลังจะหมดลมแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับ
จะเรียกว่าอะไรกองทุนฟื้นฟูการท่องเที่ยว
เที่ยว รายย่อยง่ายๆก่อนที่
รายย่อย
voice อย่างนี้เหมือนบริษัทนำเที่ยวมัคคุเทศก์พนักงานในบริษัททัวร์ต่างๆบริษัททัวร์ขนาดเล็กที่ผู้การเป็น
อืม
ครอบครัวอย่างเงี้ยซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยเขาเติบโตมากนะที่ผ่านมาหลายคนโตเป็นบริษัทใหญ่เลย นะครับเหมือนผมเนี่ยผมพูดได้เพราะผมเกิดมาจาก SME ตัวเล็กๆฮะ
อืม
จากเด็กศูนย์บาทวันนั้นวันนี้ผมก็
ครับ
มาเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่หลายบริษัทเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ผมเห็นปัญหาอยู่ตรงนั้นและเขาเข้าไม่ถึงหรอก
อืม
แต่ว่าถ้ารัฐบาลนะครับช่วยเขาเนี่ย คนเหล่านี้บุคคลสำคัญมาก
ครับ
นะครับช่วยทีนี้ไอ้รายกลางถึงใหญ่เนี่ยเขามีหลักฐานกับแบงก์แต่ว่าอาจจะไม่มีรายรับในช่วงนี้มาเป็นครึ่งปีแล้วเป็น1 ปีแล้ว
อันนี้รายย่อยรายย่อย
รายย่อย
รายย่อยรายที่กำลังจะหมดลมหายใจรายที่กำลังจะไม่รู้จะมีอะไรจะกินเนี่ยนะเอาพวกนี้ก่อนท่านผู้ชมครับนี่คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ เอาพวกนี้ก่อน
เรื่องของแวดวงการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิดผมได้คุยอยู่2 วัน 2 ตอนกับคุณชำนาญศรีสวัสดิ์ ฟังแล้วท่านก็จะได้เข้าใจว่า เป้าหมาย สิ่งที่เขาตั้งความหวังเป็นยังไงโดยเฉพาะข้อเสนอ กองทุนฟื้นฟูการท่องเที่ยวอันนี้เป็นเรื่องใหม่น่าสนใจครับวันนี้เวลาหมดขอบคุณคุณชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอบคุณท่านครับคุณชำนาญกับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับท่านสุภาพครับ ครับสวัสดีครับ